สวัสดีทุกคน มื้อนี้สิพามาเบิ่งการสอบ10ล้อนะครับ เพื่อพี่น้องสนใจขับ10ล้อขนส่งน้ำมันนะครับ ดูทักษะเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ใช้เกียร์เดียวห้ามโยกนะครับ ถอยแท่งขวานะครับ 45 องศา ถอยมาดีครับผม เนี่ยพี่น้อง10ล้อมันช่วงมันสิสั้นกว่าเทรลเลอร์นะครับ มันเลยถ้าคนเป็นรถเรา ถอยจั่งใดก็ถอยง่ายนะครับผมว่า มาเบิ่งถอยแท่งซ้ายครับ จั่งใดก็เข้าผมว่า ถ้าคนเป็นรถนะครับ ถ้าเกิดผู้ใดสนใจก็มาลองสอบทักษะฝีมือเจ้าของได้นะครับ ทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับ อันนี้สอบ10ล้อนะครับ แทงขวาและแทงซ้ายครับผม ผ่านครับ สวยงามครับผม